ความยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะมาถึงค่ะ
โคนามิเขาทำโหมดพิเศษเป็น e-League 2021
PES Mobile ค่ะ
ผมเอ็มอภิชัยนะครับ
คือเมื่อกี้เนมาครับมีโอกาสได้ปั่นแล้วเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห
แชมป์ BCL 3 สมัยนะฮะรองแชมป์2สมัย แล้วก็มีแชมป์ GSBE ครับ 2020 แชมป์ที่ 1 ของประเทศไทยนะครับ วันนี้มาเล่นเชียงรายยูไนเต็ดฝากเชียร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จอมครับ จากคลับพอสเปอร์
ลูกากูลูกากูพลิกครับ fake shot หนึ่งทีอมยองลูกากูแล้วก็
แชมป์ BCL 3 สมัย รองแชมป์ 1 สมัย ผลงาน GSB ครับ เข้ารอบ 4 คนสุดท้ายครับ วันนี้จะมาเล่น GSB Mini League เป็นทีมระยอง FC ครับ ฝากติดตามและรับชมด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ตังค์ ปีศาจ
แตะแล้วคืนไปที่ลูมินิเก้ทำอะไรดูเหมือนง่ายไปหมดครับ 3-0 โอ้โห คุณตัง
แชมป์ BCL 2 สมัย มินิลีกนี้ผมใช้การท่าเรือ FC ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมบัง JR จากขับซามูไร
เอาบอลลงได้สวยครับ เอาชนะฟันได้แล้วปาดเข้าไปแล้วเข้าฮอตครับลูมินิเก้โอ้ทำอะไรดูง่ายไปหมดเลยครับคุณบัง 4-1 ครับ
ผลงานแชมป์ BCL 1 สมัยนะครับ BCL Mini League ผมเล่นในทีมบุรีรัมย์นะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเนย พัชรดนัยจากคลับสตูลครับ
ครับลูมินิเก้ตวัดมาให้กับแรดฟอร์ดใช้ความเร็วครับวิ่งหนีคาฟูไปแล้วครับแรดฟอร์ดไอคอนิกได้ยิงลูกนี้เข้าไปเลย 1-0 โอ้โหจากจังหวะสวนครับคุณเนย
ได้รองแชมป์1ครั้งครับ แล้วก็ได้อันดับ 3 1 ครั้งครับ แต่รายการ GSBE ครับ ผมได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ครับ รายการ BCL Mini League ผมจะเล่นทีม BG ปทุมยูไนเต็ดครับ
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เราได้มีการแข่ง e-League Match Day ไปแล้วรอบแรกนะครับผมแล้วรอบที่ 2 จะเริ่มแข่งกันเมื่อไหร่นะฮะเข้าไปดูในเกมตอนนี้ก็ยังไม่มีเมนู e-League Match Day ให้เราได้เล่นกันในสัปดาห์นี้นะฮะ สำหรับใครที่ผ่านรอบคัดเลือกนะครับทำแต้มครบ 2,000 แต้มในรอบที่ 1 มานะฮะในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะสัปดาห์ใดสัปดาห์หนึ่งก็ได้นะครับการแข่งขัน EMPTC E-League 2021 PES Mobile Thailand Championship นะครับรอบที่ 2 จะเริ่มเตะกันในวันที่ 19 มีนาคมนี้แล้วนะครับก็คือศุกร์หน้านั่นเองนะครับผมรอบที่ 2 นี้จะมีการแจกซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในร่าง Legend Player Card สีเหลืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการแข่งขัน BCL Mini League ของเรานะฮะก็ยังดำเนินต่อเนื่องนะฮะโอ้โหตอนนี้คะแนนโคตรสูสีนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดู คู่ระหว่างการท่าเรือครับเล่นโดยคุณตังนะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเล่นโดยคุณมังนะฮะตารางคะแนนล่าสุดนะฮะคุณตังอยู่อันดับที่5เลยนะครับส่วนคุณมังอยู่อันดับที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนักเตะในแมตช์นี้กันก่อนนะครับฝั่งการท่าเรือของคุณตังครับมากับแผน 4-2-1-3 ตาม preset ทีมนะครับผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นทศพลลาเทศกับธนบุญเกษารัตน์นะครับแบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมนะครับแบ็กขวาเควินดีลมลำนะครับมิดฟิลด์ตัวรับโคซุนกินะครับมิดฟิลด์ตัวกลางณัฐวุฒิสมบัติโยธานะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะเซอร์จิโอ ซูเลสนะครับแล้วก็ปีกด้านซ้ายบดินทร์ผาลาด้านขวาเนี่ยอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับหน้าเป้าเป็นยานิกโบลี่นะครับส่วนทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณมังครับ 3-2-3-2 นะครับแผนตาม preset ทีมนะครับผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะฮะเซนเตอร์แบ็ก3คนแผนนี้ครับพันษาเหมิบูลดิเกรานะครับแล้วก็นเรบดินทร์วีระวัฒโนดมนะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง2คนครับสุภชัยใจเด็ดกับจักรพันธ์แก้วพรหมครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายสัสลักษณ์ไหประโคนครับฝั่งขวาปิยพลผานิชกุลนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกสุประโชคสารชาตินะครับส่วนคู่สุน่าก็เป็นคู่สุน่าต่างชาตินะครับไมคอนยืนคู่กับซามูเอลครับ แต่เรามาดูไฮไลท์ในแมตช์แรกกันก่อนนะครับแมตช์แรกเนี่ยเตะกันที่บ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณมังนะครับใช้ชุดสีเข้มนะฮะชุดเจ้าบ้านนะครับส่วนการท่าเรือครับมากับชุดเสื้อสีเหลืองนะครับ บุรีรัมย์บุกจากซ้ายไปขวานะครับนาทีที่38ครับปิยพลผานิชกุลฮะปีกขวาแทงมาให้กับไมคอนก่อนที่จะเปิดไปให้กับสุภโชคสารชาตินะครับเข้าฮอตไปเสียหลักล้มตัวไปแล้วนะครับแต่ก็ยังยิงได้ครับสุภโชคยิงประตูขึ้นนำให้กับบุรีรัมย์ไปก่อนเลยครับนี่ฮะบอลจากปิยพลฮะจ่ายแทงมาให้กับไมคอนฮะก่อนที่จะปาดเข้าไป เสียหลักนิดนึงฮะแต่ว่ายังกวาดบอลเข้าประตูไปได้ครับ 1-0 ฮะบุรีรัมย์ขึ้นนำนะครับนาทีที่63ครับอดิศักดิ์ไกรสอนปีกขวาของการท่าเรือนะครับเสียบอลให้กับสุภชัยใจเด็ดนะฮะใช้จังหวะสวนกลับให้กับสุพนัทครับต่อไปที่ไมคอนนะฮะ fake shot แล้วเล่นกับสุพนัท2คนนะครับก่อนที่สุภชัยนี่นะครับตัดเกมได้แล้วก็วิ่งตามมาเล่นเกมรุกต่อด้วยนะครับแต่ว่าเป็นสุพนัทเนี่ยแหมเสียหลักไปแต่คนที่พลาดก็คือประตูของการท่าเรือครับวรวุฒินะฮะ แหมออกบอลไม่ดีครับไปเข้าทางไมคอนนะครับโดนลงโทษไปเลยครับ ดูฮะ จังหวะ เคลียร์ได้แล้วนะครับกองหลังแต่ว่า วรวุฒิศรีสุภานะครับแหมออกบอลไม่ดีนะครับไปเข้าทางไมคอนฮะพลาดท่าเลยครับ 2-0 ครับแต่ว่าก่อนหมดเวลาครับการท่าเรือมาตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับนาทีที่ 90+2 นะครับอดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายเข้าไปให้กับซัวเรสเนี่ยยิงไปแล้วติดบล็อกนะครับไปเข้าทางปืนของบดินทร์ผาลาครับยิงหวดเข้าไป อย่างสะใจเลยครับลูกนี้ ก็เป็นประตูตีตื้นมานะครับแต่ว่าเวลามันไม่มีแล้วนะครับที่จะตีเสมอนะฮะพอไปยิงท่วงทดเจ็บนะครับประตูมาช้าไปหน่อยนะครับสำหรับประตูแรกของการท่าเรือในแมตช์นี้ฮะพอเขี่ยบอลก็จบเลยฮะจบเกมนะครับในแมตช์แรกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือนะฮะชนะไป2-1นะฮะเก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ได้3แต้มเนี่ยคุณมังขึ้นมาเป็นอันดับที่2เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันเต็มแมตช์ในนัดที่2ครับซึ่งทางฝั่งการท่าเรือนะฮะจะเป็นเจ้าบ้านบ้างนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของการท่าเรือจะเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับปลุกจากซ้ายไปขวาโอ้โห เลือกชุดมาค่อนข้างคล้ายกันเลย <laughs> ตอนนี้
Nos últimos dias, percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória.
เอาละ ครับตอนนี้เ ป็นกุศโลบายหรือเปล่าครับ
Vamos ver se esse instinto se reflete em campo.
จังหวะแรกครับซามูเอลจะ หลุดไปแล้วโดนธนบูรณ์นะแย่งเบียดไปได้ครับ
Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol.
ก็ไปดูถุงเท้าแล้วกันนะ ครับ ถ้าดูเสื้อแล้วงงๆนะ ฮะ
Um dos campos mais tradicionais do mundo.
ผู้เล่นจะต้องมี สมาธินะฮะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ใน matchday ด้วยนะครับ
Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui.
ส่วนคนพากย์ก็ต้องมีสมาธิเช่นกัน ฮะ เป็นจังหวะได้เปรียบครับบุรีรัมย์ได้เล่นต่อฮะ จังหวะฟาวเมื่อสักครู่นะครับสุภชัยครับคืนไปที่สุภโชคแล้วโดนณัฐวุฒิแย่งไปแต่สุภโชคไปเอาคืนมาได้แล้วตั้งป้อมยิงลูกนี้
A batida!
ยังติดมือวรวุฒิศรีสุภาครับแม่
Defesa incrível do goleiro!
ได้ทักทาย
Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso.
2 ครั้งนะครับจังหวะช่วงต้นเกม ของ บุรีรัมย์ ได้ยิงฮะมันไม่ค่อยเข้ามุมเท่าไหร่นะครับต้องปัดออกไปก่อนครับวรวุฒิ สะใจฮะได้เซฟจังหวะแรกของเกมนะครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้ครับเป็นเท้าซ้ายของศศลักษณ์เปลี่ยนนะครับ จะใช้เป็นเท้าขวาของจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ จะมีลูกสูตรอะไรหรือเปล่าครับเรียกมา1คนนะฮะ เรียกมารับบอล1คนโอ้โหนี่จะเป็นลูกสูตรครับไปที่หน้าหัวกะโหลกครับยิงเลยครับ <laughs> ติดบล็อกครับบอลยังไม่ไปไหนแล้วยังไงแถว2มีหรือ เปล่าครับยังเก็บ
Ele veio lá do ataque para
ได้ครับแม่บุรีรัมย์
defesa. Olha só como ele está.
ตวัดกลับคืนมา หลังเลยฮะ
No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio.
มาที่
Você tem que tentar atrapalhar os jogadores, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem.
พรรษาครับแล้ว ก็ย้อนมาตั้งใหม่หมดเลยครับ เซตใหม่หมดครับ สุภ โชคยัดเข้าไปแล้วไม่ถึงไมคอนครับนะฮะธนบูลตัดเกมได้ครับเป็นบอลของการท่าเรือบ้างครับคุณตังบอลกลับมาที่โกซุนกิครับ เซอร์เจโซเลสคืนมาที่โกซุนกิเบิร์นมาด้านขวาให้กับอดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์จะตวัดเข้าไปด้านในแล้วเอาดีกาวออกมาพลาดครับบอลไปถึงเซอร์เจโซ
Passou pela defesa, vem a batida!
เลส ศิวรักษ์ต้องออกมาแล้วโดนลงโทษเลยครับ1-0โอ้โหจากจังหวะสวนกลับครับเป็นจังหวะเก่งของคุณตังโอ้โหท่าดีใจเซอร์เจโซเลสครับ โอ้ยิงประตูครั้งแรกก็เป็นประตูไปเลยครับ
Do jeito que ele faz, fácil.
การท่าเรือของคุณตังฮะ
O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro.
ไม่มีทาง เลือกครับคุณมังต้องเรียกศิวรักษ์ออกมานะครับ พอคุณตังเห็นศิวรักษ์ออกมาแบบนี้นะฮะแตะหลบนิดนึงนะครับก่อนที่จะหวดด้วยขวาเข้าไป นี่ฮะ เหมือนลอด ใต้วางแขนมานะครับนี่ท่าดีใจสะใจซะด้วย <laughs> เซอร์เจโซเลสครับยิงประตูขึ้นนำให้กับการท่าเรือ1-0ฮะแม่ถ้าได้3แต้ม ในแมตช์นี้นะฮะอย่างน้อยก็จะได้จบทัวร์นา
Está aberto o placar. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol.
เมนต์แบบไม่ ติดบ๊วยนะครับคุณ ตัง ยังไง ตัดเกมได้อีกแล้วครับการท่าเรือเหมือนกำลังใจจะกลับมานะครับ เบิร์นสวยครับทำชิ่งมาแล้วบอลมาไปถึงด้านซ้ายครับบดินทร์ผาลาครับไปดวลกับเนเดบดินบดิน speed ไปเนเดบดินชะงักนิดนึงครับปาดเข้าไปด้านในแล้วยิงลูกนี้เข้าไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โหพัชระชัยนรงค์ครับเป็นประตูที่2ของการท่าเรือโอ้มาแล้วมาอีกหนึ่งครับ ได้มา2ลูกแล้วครับแบบนี้กำลังใจล้นหลามแล้วฮะ แม่
Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria.
ไม่ต้องไป สนใจ ตารางคะแนนแล้วครับตอนนี้คุณตังเล่นเต็ม ที่ให้
Na cara do gol, você acha que
มากที่สุดนะครับโอ้โหเหมือนซองแตกนะครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนินฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ดูครับ บดินทร์ผาลาปาดเข้าไปด้านในแล้ว ยิงแบบ ใช้ หลังเท้ายิงนะฮะวิ่งมาใช้หลังเท้าเดาะเข้าไปนะครับแล้วไป เข้าซองของศิวรักษ์แต่ว่า2แตกครับ 2-0 ครับโอ้โหตอนนี้การท่าเรือนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ2 ลูกเลยฮะ
Pois é, preciso ter sorte na vida.
แล้วคุณมังจากจังหวะ
Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né?
เคลียร์ครับเล่นเร็วไมคอน จะคืนไม่ได้ครับคืนแล้วล้ำหน้านะฮะแล้วแหมชะงักไปนิดนึงครับไปติดธนบุญเกษารัตน์ครับ
Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada.
ตัด บอลเก็บมาได้อีก ครั้งหนึ่งนะการท่าเรือแล้ววางยาวๆไปให้กับอดิศรครับอดิศรไปดวลกับพรรษา
E ele recebe em boa posição agora.
บังแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้ครับ เอาละต้องตั้งตัวนิดนึงนะฮะคุณมังถ้าเกิดจะลุ้นแชมป์นะครับเอาแล้วซามูเอลครับได้เหมือนกันแล้วจะจิ้มต่อให้กับไมคอน ไม่ได้ครับ อีกฝั่งนึงเนี่ยก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้จบซีซั่นด้วยการเป็นบ๊วยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณมังก็ลุ้นแชมป์นะฮะตอนนี้แล้วตอนนี้เป็นจังหวะของซามูเอลยิงลูกนี้เอาง่ายๆนิ่มๆเข้าไปก่อนครับ1ลูกตีไข่แตกได้อย่างทันควันครับคุณมัง 1-2 ครับจากซามูเอล บอลมาจากไม คอนนะฮะแล้วเป็นสุภชัยครับ
Sempre mérito para quem faz o gol. Um adversário desse
สุภชัยเล่น เด่นมากนะ
fica muito mais complicado.
จิ้มสั้นๆถวายพานให้กับซามูเอลครับก่อนที่จะยิงไปที่เสาแรกวรวุฒิศรีสุภาครับเซฟไม่ได้ฮะ ดูครับ จ่ายนิ่มๆเลยครับสุภชัย นัดแรกก็เด่นเลยนะฮะ ได้แอสซิสต์ไปด้วยและตอนนี้ได้อีก1แอสซิสต์ครับเอาละครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของคุณมังครับตีตื้นการท่าเรือของคุณตังมา1-2ครับจากซา
É um gol que muda o jogo e o astral da partida.
มูเอล แต่ว่าเวลายังมีอีกเยอะครับ
Deles agora.
ตอนนี้เหลือเวลาอีก10นาทีในครึ่งแรกครับ ดีเกาครับตัดได้เอาละฮะเป็นบอลของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งฮะสุภโชคไปที่ไมคอนย้อนกลับมาที่สุภชัยสุภชัยจะจ่ายมาด้าน
É,
ซ้ายครับสัสลักไม่ถึงฮะยังได้อยู่ครับสัสลักหลบอดิศรได้ครับย้อนมาที่สุภชัยก่อนนฤบดินทร์จากซ้ายไปขวาเลยครับปิยพลพาบอลขึ้นไปเองฮะยังไม่มีใครขวางมีคนขวางก็ตบเข้ามาด้านในก่อนครับสุภโชคแหมซามูเอลจะขอบอลเอ้าบอลทะลักครับยังได้อยู่ครับไมคอนเบิ้ลไปให้กับซามูเอล
acabou o espaço dele.
one-two แบบนี้แล้วยิงด้วยซ้ายเอาติดเสาแล้วติดโอ้โหบอลเด้งมาโอ้โชคร้ายครับวรวุฒิศรีสุภา โอ้แต่จังหวะแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงไม่แน่ใจว่าจะให้เป็น own goal ของผู้รักษาประตูหรือเปล่านะครับแต่ว่าในเกมตอนนี้เนี่ยเป็นประตูของไมคอนครับยิงไปแล้วชนเสานะฮะแล้วก็เด้งมาโดนวรวุฒิครับผู้รักษาประตูของการท่าเรือแล้วเด้งย้อนกลับไปเข้าประตูเป็นประตูตีเสมอของ โอ้โห โชคร้ายจริงๆฮะเป็นประตูตีเสมอของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาละครับคุณมังก่อนที่จะจบครึ่งแรกทวงคืนมาได้2ลูกเลยครับจากไมคอนนาทีที่44ครับ
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, Steve.
บดินทร์ผาลาครับวางยาวๆครับเป้าหมายอยู่ที่พัชระยิงเลยครับแหมวอลเล่เลยแต่ว่าบอลมันเหินฟ้าออกไปจังหวะมันบังคับต้องยิงนะครับมีเซนเตอร์แบ็กของบุรีรัมย์ดีเกานะครับออกมา วิ่งตามมากดดันด้วยนะครับแล้ว ศิวรักษ์ก็ออกมาปิดมุมด้วยนะครับต้องรีบยิงฮะแต่ว่าจังหวะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับในครึ่งแรกครับทด2นาที จะมีโอกาสเพิ่มอีกหรือเปล่าครับก่อนที่จะพักครึ่งนะครับ เป็นบอลของบุรีรัมย์ครับ ปิยพล หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับก็เป็นฝั่งการท่าเรือของคุณตังนะครับยิงประตูขึ้นนำไปก่อน2ลูกนะครับ จากเซเจโซเลสนะครับแล้วก็พัชระชัยนรงค์นะครับ2ลูกเลยนะครับ ของหน้าตัวเป้าของคุณตังนะฮะการท่าเรือเนี่ยใช้เป็นพัชระนะฮะไม่ใช่ยานิกโบลี่ตามกราฟิกนะครับน่าจะไม่ฟิตนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับในช่วงพักครึ่งนะครับ
O juiz apita e a bola volta a rolar.
นะครับส่งมาแล้วฮะ ยานิกโบลี่ ครับ
Começa o segundo tempo.
ลงมาเล่นแทนพัชระชัยนรงค์นะครับ จะมีผลต่อรูปเกมรุกยังไงบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นจังหวะ เกมบุกของบุรีรัมย์ครับโอ้โหแล้วโยกสวยครับแล้วยิงลูกนี้ครับสุภโชคสารชาติโอ้โห
Lançamento por entre a defesa.
fake shot ยังสวยครับ เรายิงยัดเข้าไป
O time não desistiu e conseguiu a virada.
โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
O jogo aquece.
นี่นะฮะ เขาว่ากันว่า5นาทีแรกกับ5นาทีสุดท้ายเนี่ย โคตรสำคัญครับจังหวะเคลียร์บอลโอ้โห
Tocou pro gol e correu pro abraço.
วืดครับ
Quando a bola apareceu para ele na frente do gol, você não precisava nem esperar o chute, já podia descer naquela torre.
เซนเตอร์ แบ็กของการท่าเรือ สกัดวืดฮะ tackle วืด แล้ว เป็นจังหวะ fake shot ของสุภโชคพอดีครับ ดู
Defesa bobeou, gol do cara.
จ่ายเข้ามาแล้ว fake ตัดเข้ามาแล้วมีมุมครับยิงบินไม่ทันอีกแล้วครับวรวุฒิ เอาละโอ้โหยิง3ลูกรวดเลยครับฝั่งบุรีรัมย์ของคุณมังครับ จากสุภโชคสารชาติครับนาทีที่
Agora
49ฮะ
só faltava os caras virarem o jogo para deixar essa liderança
ทีมหนึ่งลุ้นแชมป์นะฮะทีม หนึ่งก็ ต้องลุ้นไม่ให้จบด้วยตำแหน่งบ๊วยนะฮะ
segurar o
แมตช์นี้เนี่ยถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของการท่าเรือคุณตังด้วยนะครับ เราก็นำ pro player ทั้ง5คนนะครับของ BCL นะฮะมาฟาดแข่งกันในเกมไทยลีกแบบ BCL Mini League นะฮะ เพื่อ เล่นคู่ขนานกันกับ EMBTC นะฮะ
Bola enfiada entre a marcação.
ใน Match Day นะครับ
Aí não, tem que jogar lá pra frente.
อย่าลืมนะครับรอบที่ 2 ของ Match Day E-League นะฮะจะเริ่มเตะกันในวันศุกร์หน้านะครับ
Procurou alguém ali na frente.
แล้วที่สำคัญรอบที่2นี้ก็แจกนักเตะตำนานไทยนะฮะไม่ได้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับตำนานไทยในเกมนี้นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับมาในรูปแบบของบอลทองนะฮะ
É outro jogo a partir de agora com esse gol logo no início.
ก็ อดใจ กันนิดนึงนะครับศุกร์หน้าเราได้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับ Match Day รอบที่2ฮะมาดูเกมกันต่อครับเหลือครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้บุรีรัมย์ยังนำอยู่นะครับบอลมาอยู่
Abriu o jogo pela ponta.
ที่ปิยพลเอ้ายังไงครับเท้าลั่นน่าจะตั้งใจกด
Partiu pela direita. Foi direto pro gol.
fake shot นะครับ
Errou essa. Tem que caprichar mais na próxima.
แล้วกดไม่ติดนะฮะก็เลยกลายเป็นยิง
Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele.
ไปครับ ฝั่ง บุรีรัมย์นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองเลย นะครับ การท่าเรือเนี่ยเปลี่ยนไป1คนแล้วนะครับส่งยานิกโบลี่ลงมาแทนพัชระชัยนรงค์นะครับ
Jogou a bola lá pra frente. Meteu ali pela esquerda.
ตัดเกมได้ครับปิยพลอานิตกุลไปที่ซามูเอลคืนมาที่สุภโชคสุภโชคปล่อยให้กับสุภชัยเล่นครับสุภชัยจะคืนให้กับสุภโชคแต่ว่าหลงทางกันครับแหมแรงไปหน่อยครับเป็นบอลของการท่าเรือครับชิงได้สวยครับ
Abriu o jogo pela esquerda.
มิดฟิลด์ ของการท่าเรือ มาด้านซ้ายครับตกเข้าไปด้านในครับเซอร์จิโอ โซเลสไม่ถึงฮะแม่โด่งไปหน่อยครับเป็นบอลของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งฮะสุภ โช
A metida de bola.
คแทงมาให้กับไมคอนไมคอนตบเข้ามาให้กับสุภชัยตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ติดธนบุญแม่เกือบได้ประตูที่4เราสนใจครับคุณตังสวนกลับเลยฮะณัฐวุฒิพาบอลมาเองแล้วจ่ายมาด้านซ้ายบดินทร์ทันหรือเปล่าครับยังไม่ออกครับบดินทร์ผาดาข้างในจ่ายเข้าไปแล้วมีนฤบดินทร์ขวางอยู่ครับยังได้อยู่ครับการท่าเรือคืนมาที่บดินทร์เจอกับปิยพลครับบดินทร์จ่ายเข้าไปด้านในครับโอ้โหไปเข้าทางสุประชัยครับเป็นบอลของบุรีรัมย์อีกแล้วครับ
A posição é boa. Entrando nos últimos 15 minutos, hein?
นำลูกเดียวแบบนี้อะไรก็ไว้วางใจไม่ได้ครับ แล้วโอ้โหบุรีรัมย์ย้อนกลับ
O time tem dificuldades para tocar a bola.
มาไม่ดีครับไปเข้าทางอดิศักดิ์
Parece bem desorganizado.
บอลนี้ยังไม่ถึงยานิกโบลี่เลยนะครับกองหน้าของการท่าเรือที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังครับ
Não.
เป็นบอลของบุรีรัมย์อีกแล้วครับสุประ ชัยแทงมาให้กับไมคอนขาดเลยฮะแบบนี้แล้วยังไง
Vem o passe. A posição é boa.
fake shot แล้วธนบุญ ยังสกัดได้ครับจังหวะสุดท้ายธนบุญเกษารัตน์ครับเอาละครับ คุณตังพาบอลขึ้น
Meteu um bico nela, lá pra frente.
ไปใหม่ครับอย่างน้อยก็ขอตีเสมอไว้ก่อนนะครับ บอลมาอยู่ที่อดิศักดิ์ไกรสอน
O time tocou demais a bola, mas não avançou
เหลือเวลาไม่ถึง10นาทีนะครับโกซุนกิ
para tentar chutar no gol.
เซอร์เจโซเลสเบิร์นคืนให้กับโกซุนกิแหมออกตัวช้าไปหน่อยครับโกซุนกิ เป็นบอลของบุรีรัมย์ครับแล้วยังไงครับสุภชัยใจเด็ดจะคืนให้กับซามูเอล
O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time.
ก็ ไปติดทศพลครับ
Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado.
ยังมีโอกาส อยู่ ครับสำหรับคุณตังอย่างน้อยก็ขอตีเสมอครับโบลี่โอ้ยหาบอลไม่เจอเอ้านี่นะครับโดนบอลแล้ว <laughs> บดินทร์ผาลาเซอร์เจโซเลสเอาละฮะโบลี่โอ้โหวิ่งหลงไปอีกแล้วครับแหมวันนี้
Tentou o passe.
แผงฤทธิ์ไม่ออกครับยานิกโบ
Faltou tentar empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque.
ลี่ แล้วตอนนี้ครบ 90 นาทีแล้วฮะเป็นจังหวะของบุรีรัมย์ครับสุภโชคหลุดไปแล้วแหม
Vem o passe.
stamina หมดไปแล้วครับ
Agora é tentar tocar a
โอ้โหแล้วหมดเวลาการ
Vai acontecer mais nada.
แข่งขันครับแหมคุณตังแพ้
Vamos encerrando a partida. Um jogaço, uma linda vitória ditada.
คุณมังไปทั้ง ไปทั้งกลับเลยนะครับโอ้โห
Algum comentário sobre a partida de hoje?
ส่วน คุณมังต้องบอกว่าเล่น บุรีรัมย์ได้อย่างเข้ามือนะครับ
Essa história de que só dá para jogar pela conta já galera.
เก็บ 6 แต้มเต็มจากคุณตังได้สำเร็จนะ ฮะสรุปตารางคะแนนตอนนี้นะครับคุณมังแข่ง6
Habilidade, qualidade.
นัดนะครับมี13 แต้มขึ้นเป็นที่1ของกลุ่มนะครับส่วนคุณตังตอนนี้แข่งครบแล้วด้วยนะฮะโอ้โหอยู่ที่อันดับที่5เลยนะครับคนลุ้นแชมป์ก็ยังมีคุณเนยกับคุณเอ็มนะครับที่ยังแข่งไม่จบนะฮะติดตามในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ